สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็อากาศเย็นๆครับผมพบกับผมอีกแล้ว วันนี้ลม หนาว พัดโชยๆมาครับ ก็ไม่ได้ออกทริป หลายอาทิตย์แล้วครับ วันนี้ว่าจะไปเลาะ ปลาช่อนทั้งหน่อยเป็นปลาช่อนคลองครับวันนี้ ว่าจะเอา กบยางที่ทำไว้นะครับผมไป ลองปลาช่อนหน่อย ไม่ได้ตกปลาช่อนคลองนานแล้ว ไม่รู้ว่าจะพอมีตัวหรือเปล่า ครับก็วันนี้ นะครับ ยานพาหนะคู่ใจครับวันนี้เป็น มอเตอร์ไซค์ครับวันนี้จะแว้นไปครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะโดนปลาหรือเปล่านะ ก็ยังไงอย่าติดตามชมผลงานนะครับวันนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วอากาศเย็นครับว่าจะออกแต่เช้ามืดอะแต่ว่า หนาว รอแดดออกก่อน ไปนะครับ นี่ก็แวะเติมน้ำมันหน่อยครับ น้ำมันเต็มถัง ต่อครับ ตัวใหญ่ด้วย เสียงดูดแน่นมากเลยครับ กัดแบบฉลาดมาก ไปไหนแล้วนะ น้ำมันใสด้วยครับมันกัดออกแนวระแวงนิดนึง นี่ไงกัดแล้วครับ อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ยโอ้โหไม่อยู่ครับ กว่าจะกัดได้ กัดฉลาดมาก กดส่งไม่ทันครับ ไซส์สวยเลยตัวนี้ โอ้ยเสียดาย กัดฉลาดมากครับปลาตัวนี้ เสียงดังสนั่นเลยครับกัด จบ พลาดครับเอาไหมเอาไหม แล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับนี่ครับไหลเลยครับ โอ้โห มาแล้ว โอ้โหตัวกระเปียกเดียวครับ ใส่ปลาตากครับ นี่ครับ ใส่ปลาตากครับ กัดกบยาง เต็มปากเลยครับ กัดอย่างแรงคิดว่าตัวใหญ่ นี่นะครับ เหมือนเดิมครับตัวแรก นี่ครับกัดอีกแล้วนะครับ ไม่อยู่ครับ กัดซ้ำครับ กัดซ้ำครับ นี่ไหลไปแล้วครับ กัดซ้ำเหรอครับนี่ ไซส์พอได้นะครับ นี่ครับ โอ้โหตัวนี้ไซส์สวยเลยครับประมาณ 2-3 ขีดครับตัวนี้ ตอนแรกกัดไม่โดนนะครับ กัดไม่โดนแล้วซ้ำ นี่แต้ม2ครับ หยอดเอาตามเนี่ยครับ เป็นคลองเล็กๆนี่ ร่วงแล้ว ครับ ปลาธรรมชาติครับไซส์สวยเลยอ้วนเลย เก็บครับ แต้มที่สอง นะครับ ก็ จะไล่ตีตาม นี่ครับเป็นช่อง แล้วก็จะมี สาหร่ายหางกระรอกครับขึ้นเต็มเลยครับ ที่มีช่องเล็กๆไล่หยอดนะครับนี่ครับ ตลอดแนวเป็นคลองส่งน้ำเล็กๆครับนี่ ครับ ก็จะเป็นช่องเล็กๆนะครับ ไล่หยอดเนาะตามช่อง น้ำมันจะไม่ลึกเท่าไหร่ครับ ปลาช่อนจะ เหมือน พอเหยื่อขยับขยับหน่อยก็ขึ้นกัดง่ายหน่อยครับ กัดไม่ยากปลาช่อนแบบนี้ นี่ครับกัดแล้วกัดแล้วครับ โอ้โหนี่ครับกัดอีกแล้วครับ ดูดใกล้ๆเลยครับตัวนี้ ไล่หยอดตามช่องเล็กๆเลยครับนี่ ตัวนี้นี่ครับ ซัดไปเต็มปากเลยครับ นี่ นี่ครับ 3แต้มแล้วครับเช้านี้ ก็ กบยางที่ผมใช้ที่ทำใช้นะครับ ก็ จะเป็นทรงนี่ครับเป็นทรงหยดน้ำ เพราะว่าผมจะเอาไว้ลุยตามป่ารกๆครับ ถ้าเป็นทรงเขียดทรงกบปกติ หัวมันจะใหญ่ประมาณนี้ครับ มันทำให้เวลาเราเอาไว้ลุยหญ้าปุ๊บมันก็จะติดหญ้าโอกาสที่จะติดหญ้าก็จะมีเยอะครับ ก็เลยทำออกมาเป็นทรงหยดน้ำครับ เอาไว้ลุยหญ้าโดยเฉพาะครับตัวนี้ เพราะ จากความเชื่อของผมนะ ปลาช่อน ไม่ได้ดูว่ารูปทรงเหยื่อเป็นแบบไหนครับ ก็ที่กัดนี่ครับนี่เลย ปลาช่อนที่กัดผมว่ามันกัดที่ใบหลิวนะครับ ใบหลิวข้างล่าง ตัวนี้เป็นตัวแค่พยุงให้ตัวเบ็ดมันลอยน้ำไม่ใช่ครับตัวเหยื่อ body เหยื่อเรา ผมก็เลยทำออกมาเป็นทรงหยดน้ำครับ เอาไว้ลุยป่าโดยเฉพาะครับตัวนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ จบลงอีกหนึ่งทริปครับ กับการแว้นตกปลาช่อนด้วยกบยางของผมนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูผลงานของผมนะวันนี้ อ่อนมากวันนี้ กัดหลายตัวครับแต่ได้3ตัวน้อยๆไม่ใหญ่มากครับ พอได้กับข้าวเย็นนี้ครับ ก็มันวันนี้อากาศลมแรงเลยครับ ลมแรง แล้วก็อากาศเย็นด้วยปลาไม่ค่อยกัดเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้ว ครับก็ฝากผลงานวันนี้ไว้ด้วยครับผม ก็เดี๋ยวทริปหน้าผมจะไปตกปลาอะไรเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับผม จะเอาผลงาน มาฝากท่านผู้ชมได้หรือเปล่าคอยติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ